สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รับสมัครสอบบุคคลภายนอกเข้ารับราชการ เจ็ดสิบสอง อัตรา ซึ่งมีตำแหน่งต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักสังคมสงเคราะห์ปฏิบัติการ สามสิบเจ็ด อัตรา วุฒิ ในทางจิตวิทยาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ สังคมศาสตร์และพฤติกรรมศาสตร์ สอง นักพัฒนาสังคมปฏิบัติการ สิบสี่ อัตรา วุฒิปริญญาตรีในทุกสาขาวิชา สาม เจ้าพนักงานพัฒนาสังคมปฏิบัติงาน สิบสอง อัตรา วุฒิปวส ทุกสาขา สี่ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เก้า อัตรา วุฒิปวส ในสาขาการบัญชี การเงินการธนาคาร และผู้สมัครสอบเนี่ยจะต้อง อาสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพด้วยนะครับ ในระดับคุณวุฒิที่สมัครสอบ โดยคุณผู้ชมสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ สิบแปด เมษายน หกห้า ไปจนถึง เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที่เว็บไซต์ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ m ขีดกลาง society dot thai job job dot com นะครับ